เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่า หิมะละลาย ละลายเพราะอะไร หลายๆคนคงจะรู้สาเหตุแล้วนะคะ หรือว่าคิดออกแล้ว แต่ว่าภาษานอชเขาพูดกันว่ายังไง วันนี้ก็เลยไปค้นคว้ามาให้นะคะ ว่าคนนอชอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากนักพยากรณ์อากาศเขาบอกไว้ดังนี้นะคะว่า Snø forsvinner enten ved at det smelter og går over til vann eller ved fordamping. เขาบอกว่าหิมะเนี่ยกลายเป็นน้ำ หรือว่าก็ smelter ก็คือละลายกลายเป็นน้ำ หรือว่าระเหยไปนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ